ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube Sor Phattanachaiครับครอบครัวของวงการมวยครับศึกพลังใหม่บวกโกสปอร์ตครับเพื่อนๆฝ่ายแดงไพโรจน์น้อยฝ่ายน้ำเงินขาวผ่องครับมวยคู่นี้เป็นประเภทมวยสูงยาวทั้งคู่นะครับไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินครับหรือว่าเจ้าไพโรจน์น้อยสอประสบโชคเจอกับทางขาวผ่องศักดิ์ภิญโญครับ
ยกที่ 3
เรทราคาก่อนหน้าตั้งเอา ไพโรจน์น้อยต่อ 2-1 นะครับก่อนชกนะแต่ว่าปัจจุบันที่เพื่อนดูอยู่ตอนนี้คือยกที่3ครับความน่าสนใจคือตอนนี้นะต้นยกนะอยู่แดง 5-1 ครับอยู่แดง 5-1 นะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูครับครับเด้งตีเข่าขวาครับ ขวาเจอซ้ายครับคนละดอกคนละทีครับ มาทำยังไงครับดูเกมของขาวผ่องครับยกที่3มาเบียดครับมีพละกำลังครับสับศอกขวาครับ ล็อกคอตีขวานี่ไง ตีขวาอีกทีครับจาก 5-1 เหลือ 3-1 ครับเหลือ 3-1 ครับ มาครับ เดี๋ยวรู้กันครับใครจะเหนียวกว่ากันครับ ตีขวาเนี่ยครับ มาปั้มวงในก็สู้กันแล้วครับ ฝากกดไลค์ครับกด Subscribe ช่อง YouTube Sor Phattanachai ครับเป็นกำลังใจกันทำคลิปต่อๆไปครับ ตีครับ ดูเหลี่ยมเข่าครับตีขวานะครับเน้นๆครับฝ่ายน้ำเงินครับ แดงก็ตีซ้ายคืนเหมือนกันตีขวานะครับเน้นๆครับบอกเลยครับ จะมาต่อกันแพงๆตั้งแต่แรกเป็นยังไงครับ คนที่ได้ราคาแพงๆว่าโอ้โหชื่นใจโอ้โหน้ำเงินมาแบบนี้ชื่นใจชื่นใจได้ลุ้นเอาแต่ว่าโดนเทลงไปครับ เหลือ 2-1 ครับอยู่แดง 2-1 ครับ ทีไป ค่อยๆเล่นค่อยๆทำครับวงในเสียบซ้ายครับพยายามจะเขี่ยขา ยกขวากันไว้ครับแล้วก็ยกซ้ายขวาง ตีขวาครับเป็นประเภทมวยเข่าครับ มวยเข่าเขย่าตีครับ นี่ครับเดินอยู่ครับพยายามหาจังหวะเสียบครับแต่ว่าโดนล็อกเนาะขี่ไปตีขางเชือก ดูเกมกันไปเรื่อยๆครับพลิกเอาตุ้มปะตุ้มเป๋แต่ว่า 5-2 ครับ อยู่แดง 5-2 ครับ ดึงครับตีขวาครับตีขวาคืนครับขวาเจอขวาครับ เพื่อนๆน่าจะพอรู้จักนักมวยสองท่านนี้เป็นอย่างดีนะครับ เจ้าไพโรจน์น้อยนะครับก็มวยจากโคราชนะครับซ้อมที่บุรีรัมย์ครับ มวยโคราชนะแต่ไปซ้อมที่บุรีรัมย์นะส่วนเจ้าขาวผ่องเองก็ เป็นต้องบอกว่ามาแทนครับสำหรับวันนี้ครับ เป็นมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับก็ซ้อมที่นครศรีเลยแต่ว่าวันนี้มาแทนจะเป็นอย่างไรครับ จังหวะเข่านี่พอได้เลยนะ เบียดที ไปแดงเดินเข้าหาครับ ตีขวาครับ แล้วก็ดูจังหวะล็อกลัดมัดคอครับถือว่าได้ลุ้นได้เชียร์ครับ ปลายยกครับราคาอยู่แดง 2-1 นะครับอยู่แดง 2-1 นะจาก 5-1 นะ ตีเข่าขวานะครับได้ลุ้นครับแล้วก็เฮ้ครับ ปิดยกไปที่
ยกที่สี่
2-1 ครับ ราคาแดง 5-3 ครับตีเข่าขวาครับน้ำเงิน ตีเข่าขวาอีกครับเหลือ 3-2 ครับเหลือ 3-2 ครับอยู่แดง 3-2 ครับนั่นไงครับบอกแล้วครับว่าได้ลุ้นครับ ฝ่ายน้ำเงินได้ลุ้นนะครับ เสียบซ้ายครับเคาะเข่าคนละดอกคนละทีครับใครที่เข้าไปแพงๆนี่ออกตัวยังได้เลยนะเข้าไป 6-1 5-1 นะ ราคา 3-2 นี่พอได้ขยับเนื้อขยับตัวบ้างครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ครับกดติดตามครับเป็นกำลังใจให้กันครับเพื่อนๆครับ มาครับเบียดดูต่อดึงคอมาครับเสียบซ้ายไปครับ เคาะตีไปเรื่อยๆครับดูจังหวะไล่แขนดูจังหวะล็อกคอครับพยายามจะหนีเอา หนีเข่าเป็นยังไงตี เสียบไปครับ กรรมการกดแยกครับเบียดมาดีเลยนะครับ มาดูครับถอยมาครับเอาขึ้นมาถอยว่ะตีขวาตีซ้ายครับ นี่ครับเกี่ยวคอครับ อย่าบอกนะ ว่าเองจะมาทำให้ดีใจนะ เบียดสู้เข่าเป็นยังไง วงใน ล็อกใครขึ้นบนใครลงล่างขึ้นขี่เกี่ยวไว้ครับ 7-4 ครับแดง 7-4 แดง 7-4 เหิร์ดเสียบขวาครับไพโรจน์น้อยเดินบ้างครับก็น่าจะได้เปรียบเรื่องของการฟิตซ้อมนะครับ ก็อย่างที่บอกครับน้ำเงินเองนี่มาแทนครับวันนี้ครับ เมื่อคู่นี้ชกกันเมื่อวันที่ 22 ครับ 22 มิถุนายน 2565 ครับ ก็ถ้าใครอยากจะดูอีกสักมุมหนึ่งนะครับก็ไปดูลิขสิทธิ์แท้ได้ทางโกสปอร์ตครับ เวทีมวยราชดำเนินวันนี้ก็จัดมวยมาโอ้โหหลายคู่เลยคู่นี้คู่ที่ 9 เลยนะเพื่อนๆครับ เสียบเข่าขวาครับเสียบเข่าขวาคืนครับดูเบาลงครับปลายยกครับดูเบานี่ครับตีซ้ายครับ คือแดงนี่ดูไม่แผ่วไม่ยุบเลยครับยังเดินได้ต่อยาวๆครับ น้ำเงินออกมาถอยครับยกนี้ครับ แดงพยายามบืนตีซ้ายไปครับน้ำเงินจะตีคืนก็ไม่ได้ครับโอ้อย่างนี้ก็ 6-1 ครับ แดง 6-1 ครับนี่ครับเสียบขวาครับ 11 ครับ โอ้ยน้ำเงิน โอ้มาลอยดีใจมาลอยหำเหลี่ยมมาหลอกให้หำเหลี่ยมครับ มาหลอกให้หำเหลี่ยมครับ เอาเดินอีกเอามาเดินยกนี้เอาอีกก๊อกนึงเสียบขวาไปครับนี่ครับตีครับตีขวาครับ ตีซ้ายครับแต่ดูไม่มีแรงครับ ปัดโถเอ้ย ขาวผ่องนะครับโอ้ถ้าซ้อมดีๆน่าจะสู้กันสนุกนะ นี่ครับถีบซ้ายครับ ออกมาคุมแล้วครับไพโรจน์น้อยครับ ทีมงานนี่โบกสะบัดครับ แล้วก็พอใจครับหมดยกครับเดี๋ยวต้องมาดูว่ายก5เนี่ยจะมีอีกสักก๊อกไหมนะครับ
ยกที่ห้า
หมดยก4เนี่ยราคาแดง 15-1 แล้วครับ มาอีกสักก๊อกนึง โอ้น่าจะไม่ได้ก๊อกแล้วครับ ดูครับ พยายามเดินอยู่นะแต่ว่าไพโรจน์น้อยเองก็เอาหักคอลงมาครับ ดูครับ คือยังเดินอยู่ครับ น้ำเงินพยายามเสียบครับเสียบไปครับนี่ครับ แทงขึ้นเรื่อยๆครับคือหลายคนดูถ้าดูเป็นอาวุธก็ยังออกกันนะครับแต่ว่ามวยไทยเขาตัดสินตามใครที่ทำให้คู่ต่อสู้บอบช้ำมากที่สุดนะครับ ก็ดูตรงนี้แดงไม่ยุบไม่ย่นเลยครับ ส่วนน้ำเงินเองนี่ดูเบาลงไปตั้งแต่ยก4ครับยก5นี่หวังว่าจะมาเร่งเอาคืนก็น่าจะลำบากครับแข้งซ้ายครับเสียบซ้ายไปครับพยายามเร่งครับตีขวาตีซ้ายครับผมตีครับ ดูครับพี่เสื้อเหลืองพยายามดันราคาสู้คืน ผมไม่ทันแล้วพี่ อย่างไรก็ดีอย่างไรก็ตามครับเพื่อนครับฝากเป็นกำลังใจให้นักมวยด้วยครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬาทั้งนักมวยแล้วก็คนดูนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันเพื่อนๆวงการมวยครับ ถ้าเรารักมวยเราชอบมวยผมว่าเราก็คือพวกเดียวกันนั่นแหละครับวงการมวยที่เล็กๆแคบๆนะครับ ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ เกิดก่อนก็เป็นพี่ครับเกิดหลังก็เป็นน้องครับไม่ต้องห่วงครับไม่เกี่ยวกับว่าจะเข้าก่อนเข้าหลังครับเพื่อนๆครับ ถ้าชอบในสิ่งเดียวกันก็เป็นกลุ่มคนที่มีความหลงรักในสิ่งเดียวกันนะเนาะเป็นกลุ่มคนที่เหมือนกับชอบปลาก็ไปด้วยกันนะครับชอบไก่ก็ไปด้วยกันนะครับหรือว่าชอบมวยก็มาด้วยกันนะครับ นี่ถ้าไก่เอาลง YouTube ได้ผมทำไก่เลยนะ <laughs> แข้งซ้ายครับนี่ครับ เคยทำคลิปไก่ลงไปเหมือนกันครับพวกประวัติเจ้าม้าสีหมอกพวกประวัติไอ้ รถบดรถถังวันนี้ทำมาหมดนะครับแต่ว่าโดนแบนครับก็เลยได้เลิกทำไปครับในส่วนของประวัติไก่ชนนะครับ นี่ครับ ยอมครับโบกสะบัดครับ ดูสักอะไรครับดูลายสักนะพูดถึงเรื่องลายสักก็มีกันบ้างครับหลายๆคนนะครับ โอเคครับไม่มีปัญหาครับเมื่อกี้ว่าจะเล่นมุกไอ้นี่ไอ้แขนขวาสักทรงองค์นารายณ์แขนซ้ายสักชาติราชสีห์อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ไพโรจน์น้อยเองมีรอยสักบริเวณหน้าอกนะครับส่วนตัวก็เจอกันบ้างครับเจอผมได้ดูไพโรจน์น้อย ชกสดๆล่าสุดคงเป็นที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับตอนนั้นผมไปที่เวทีเนาะ แต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้ไปนะครับก็ดูกันที่บ้านครับ ต้องบอกว่ามาทีหลังครับเพื่อนๆครับก็ฝากแอดมินดินนะครับถ่ายมาฝากครับเพื่อนๆครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันทำคลิปต่อไปครับเพื่อนๆมวยคู่นี้น่าจะไม่มีปัญหานะครับคงเป็นทางไพโรจน์น้อยศรีสุริยโยธินครับที่จะชนะไปแบบสบายๆครับตอนแรกก็ฮึดขึ้นมาแล้วนะ โอ้ตอนนั้นฮึดขึ้นมาจังหวะหลักเหลี่ยมตีมันก็ตีได้คะแนนนะผมว่าโอเคเลยมีคะแนนแต่ว่าพอเรื่องของพละกำลังดูแผ่วไปนี่คือจบครับ ถือว่าจบกันเลยครับ ก็อย่างไรก็ดีครับยินดีกับคนชนะเป็นกำลังใจให้คนแพ้ครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์ครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube Sor phattanachai พอกันไหมคลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุขทุกคนครับจบเกมไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินชนะคะแนนขาวผ่องศักดิ์ภิญโญครับ